สงสัยหมดอนาคตอาโมริมลั่นถ้าใช้แรชฟอร์ดใช้ผู้ช่วยโค้ชประตูดีกว่า เรียกได้ว่าอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดในแมนยูเนี่ยในยุคของรูเบนอโมริมน่าจะไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะครับเพราะว่าล่าสุดครับอโมริมพูดชัดเจนเลยครับบอกว่าเหตุผลที่ไม่มีแรชฟอร์ดติดทีมเนี่ยก็คือว่าเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยคิดมานานแล้วว่านักบอลเนี่ยควรจะทำในการฝึกซ้อมแล้วก็การใช้ชีวิตให้อย่างเต็มที่ถ้าคุณเห็นนักเตะสำรองของผมเนี่ยแน่นอนว่าเราขาดผู้เล่นที่เป็นเกมรุกเราขาดผู้เล่นที่มีความเร็วเราต้องแก้ไขแต่แน่นอนครับผมมองว่าถ้าจะเอานักเตะที่ไม่ทุ่มเทลงไปนั่งในซุ้มสำรองเนี่ยผมมองว่าจะให้วีเตาหรือว่าเป็นผู้ช่วยโค้ชเป็นโค้ชประตูเนี่ยวัยหกสิบสามปีเนี่ยใส่ชื่อแทนนักเตะที่ไม่ทุ่มเทมากกว่าคืออโมริมก็ไม่ได้ระบุชื่อหรอกครับแต่ว่านักข่าวถามถึงแรชฟอร์ดและอโมริมพูดแบบนี้เนี่ยมันก็สื่อไปถึงแรชฟอร์ดแหละครับว่าไม่ทุ่มเทในการฝึกซ้อมไม่ได้เป็นตัวอย่างของนักฟุตบอลที่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าจะใส่ชื่อแรชฟอร์ดเนี่ยไปใส่โค้ชประตูดีกว่าครับโอ้พูดแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าก็ชัดเจนครับว่าอโมริมก็ตึงจัดเลยแล้วก็อนาคตของแรชฟอร์ดกับผีแดงยุคนี้ก็น่าจะจบลงแล้วครับอโมริมทิ้งท้ายบอกว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเองผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนเหมือนกันแฟนผีเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียกว่าเข้าข้างอโมริมครับแล้วก็เห็นด้วยว่าแรชฟอร์ดไม่ทุ่มเทเป็นระเบิดเวลาปล่อยได้ต้องปล่อยนะฮะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะโดนไล่ไปนานแล้วแต่แรชฟอร์ดครับค่าเหนื่อยมันแพงมันก็เลยหาทีมปล่อยไม่ได้อะไรแบบนี้แต่แฟนผีส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ฝั่งอโมริมกันหมดเลยครับอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์ของแรชฟอร์ดจะเป็นอย่างไรรวมถึงอโมริมด้วยครับหลังจากเข้ามาคุมแมนยูเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งจะฉลองครบรอบอายุ สี่สิบ ปีไปแต่ให้สัมภาษณ์หยอดๆตลกๆบอกว่าแม่คุมแมนยูสองเดือนเนี่ยเหมือนอายุเพิ่มขึ้นอีกสิบปีเลยนะฮะเพราะว่ามันเครียดแน่นอนเอ้าเครียดในสนามไม่พอเครียดเรื่องนอกสนามด้วยต้องรอดูครับว่าแมนยูจะแก้ปัญหาเรื่องของการขาดผู้เล่นเกมรุกด้วยการเสริมทัพใครมาบ้างแล้วแรชฟอร์ดจะปล่อยได้ไหมหรืออีกดีลหนึ่งคือการนาโชจะไปไม่ไปก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับแฟนผีใครอยู่ฝั่งอโมริมใครอยู่ฝั่งแรชฟอร์ดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ